วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 มีนาคมปี 64 นะท่านผู้ชม ก็ เป็นในรอบ 2 เดือนที่กลับมาว่ายน้ำนะ ตอนนี้ก็จอดรถตู้เสร็จแล้ว อาม่าก็ ขึ้นไปบนชั้นสระว่ายน้ำแล้ว จอดรถตู้ข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าต่ายไม่ได้ขับรถตู้ข้างในมานานมากแล้ว เดี๋ยวมันจะเอาไปตั้มเสาข้างในอาคารจอดรถอะไรอย่างงี้ รอยเดิมก็ยังให้ดูต่างหน้าอยู่นะ เราจะไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกนะ คนอะไรขับรถอยู่เฉยๆก็เอาไปขูดเสา ก็ใช่นะสิ ใช่นะสิ ข้างๆลานจอดรถอะเขาก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงนก เสียงไก่แบบขันตลอดเวลานะขันไม่รู้จักเวล่ำเวลา เวลาต่ายจะขึ้นลิฟต์ก็ใช้ปากกากดนะ เพราะว่าลิฟต์มันเชื้อโรคมันเยอะไง ที่นี่เขาคงไม่มานั่งเช็ดอะไรทุกวี่ทุกวันหรอกนะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะ ใส่หน้ากาก อนามัยเวลามาใช้บริการที่นี่ พอเดินเข้ามาแล้วเขาก็จะมีที่แบบสแกนมือแบบวัดอุณหภูมิแล้วก็มีแบบตู้ที่แบบว่าพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะ ก่อนต่ายจะว่ายน้ำต่ายก็จะแวะ มา ใส่น้ำตลอดเลย อาจจะแบบ เพราะว่าน้ำสมุนไพรที่นี่เขาก็จะมีเวียนนะ มีน้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูม น้ำเก๊กฮวยอะไรเงี้ย ก็จะใส่น้ำเปล่าครึ่งนึง แล้วก็น้ำสมุนไพรครึ่งนึง เพราะว่าน้ำมันจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยอยากกินน้ำตาลเยอะอะไรเงี้ย ถามว่ามันหวานมากไหม มันก็พอสมควรแต่ไม่ได้หวานจัด แต่ก็ กินอย่างเงี้ยแหละ มานานแล้ว โซนหน้านี้ก็จะเป็นโซนสระเกลือนะ ต่ายก็เคยทำคลิปเก่าๆรีวิวสระตรงนี้ไว้นานมากแล้ว แต่ว่า ไม่เคยแบบรีวิวห้องน้ำห้องอาบน้ำเป็นยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ มีหลายห้องมากเลย ก็จะเป็นแบบบริเวณที่แบบ ต่ายมาเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ย ปกติอะ ถ้าจะเอาของไปเก็บแบบล็อกเกอร์ข้างในมีกุญแจมันก็มีนะ มันจะอยู่โซนห้องอาบน้ำแต่ต่ายแบบว่ามัน เสียเวลาไง หิ้วของหิ้วอะไรมาเราก็ไม่ได้พกของมีค่าอะไรขึ้นมา ตอนเราว่ายน้ำเนาะ อะไรของมีค่าเราก็เอาทิ้งไว้ในรถ ไม่ค่อยมีของอะไรมีค่าเอามาหรอก เงินก็มีติดตัวอยู่ 200-300 ถ้าไม่พอก็ขออาม่าเอานะ อาม่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี สายเปย์ กทม อะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วก็ต้องแบบว่าใส่เก็บนั่นเก็บนี่เก็บนู่น ถอดแว่น พอดีใส่ชุดมาจากที่บ้านแล้วไง เราจะเป็นนักว่ายน้ำระดับมืออาชีพหรือเปล่าวะ ในอนาคต ปกติต่ายว่ายน้ำที่นี่มาก็ประมาณ 6-7 เดือนละ ไม่เคยแบบ เข้ามาถ่าย ตอนว่ายน้ำสักครั้งเลย ปีนี้ก็ ปีใหม่แล้วนะ ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดู ก็จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีตากล้อง ส่วนตัว เราใช้ขาตั้งกล้องในการถ่าย ก็เดี๋ยวก็จะต้องมาล้างมือเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ที่อุดหู ซิลิโคนอุดหูกันน้ำเข้าหูนะ ก่อนที่จะใส่ หูซิลิโคนอุดกันน้ำเข้าหูเงี้ยนะ ก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะ พกทิชชู่มาเองแต่ไม่ใช้ทิชชู่มัน ใช้ทิชชู่ของเขาอะ เพราะที่นี่ค่าคอร์สแม่งโคตรแพง เสร็จแล้วก็ปั้น ปั้นให้มันแบบว่ามีทรงปลายแหลมๆนะ เสร็จแล้วก็แหย่เข้าไปในหู ถ้าเราแบบว่าจะไม่ใช้ซิลิโคนเราดึงออกเราก็หยิบออกได้เลย แล้วก็ล้างด้วยสบู่ แล้วก็เก็บใส่กล่อง เอาไปตากที่บ้าน ให้มันแห้ง จริงๆซิลิโคนอุดหูเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักหรอก เพราะว่า ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำไงแต่ป้า เป็นคนแนะนำให้ใช้อันเนี้ย คือตอนแรกอะป้าเขาให้มาแต่มันอันนั้นมันอันเก่าแล้วต่ายก็เลยสั่งใหม่ จาก Shopee นะ ประมาณไม่ถึง100อะไม่แน่ใจราคาจำไม่ได้ละรวมค่าจัดส่งอะไรเนี่ยว่า100ต้นๆอย่างเงี้ยมั้ง ปั้นๆเสร็จให้มันแบบ แหลมๆนะแล้วก็ทิ่มเข้าหูแล้วก็อุดหูนะ เวลาถ้าเราว่ายน้ำอะควรใช้อันเนี้ยดีมากๆเลยน้ำไม่เคยแบบ เข้าหูเลยอะ สะดวกสบายด้วยดีมาก
ส่วนใหญ่ของก็จะวางไว้ข้างๆสระของอะไรมีค่าก็จะไม่เอามา
พอจะเริ่มเล่นน้ำแล้วก็เอาน้ำที่เราแบบว่ากินจริงๆอะเอามาไว้ตรงขอบสระ
อาหาร
เวลาว่ายเสร็จเราจะได้แบบว่ากระดก กินน้ำหายเหนื่อยอะไรอย่างงี้ พอเสร็จแล้วก็ต้องล้างตัวให้สะอาดก่อนที่จะลงน้ำนะ ใครแบบผมยาวก็ต้องใส่หมวกคลุมให้มันเรียบร้อยนะ ตามกฎ ระเบียบของที่นี่นะ เพื่อส่วนรวมนะ ไม่มีใครแบบว่าไม่ใส่หมวกลงน้ำแล้วผมยาวอะไรเงี้ย
ก่อนจะลงสระก็ต้องอาบนมอาบตัวอะไรให้สะอาด ดูแล้วสงสารขาตั้งกล้องเลย น้ำแบบว่าร้อนค่อนข้างจะร้อนเลย
มาแล้วนักกีฬาทีมชาติ เดี๋ยวจะไปแข่งขันโอลิมปิกเร็วๆนี้ เราก็มาโนโมตด ตดในสระว่ายน้ำได้ก็มันก็จะลอยปุ๋งๆขึ้นมานะ ถ้าจะมาเป็นก้อนนี่ก็ดูน่ากลัวก็ต้องไปเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว ดูหน้าตาของผู้หญิงคนนี้ดูน่าจะสงสัยอะไรบางอย่างนะ ก่อนที่จะว่ายน้ำเราก็ต้อง วอร์มนิดๆหน่อยๆก่อนนะ หมุนโค้งหมุนแขนหมุนขาอะไรก็ว่าไปนะ เราพอเมื่อ พร้อมที่จะ สู่ ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นริมขอบสระข้างหน้าเราก็ เริ่มกัน ที่จะทำภารกิจว่ายน้ำออกกำลังกายกันในเช้านี้ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที 53 วินาที ปิด ว่ายไปว่ายกลับ ขาไปท่าฟรีสไตล์ขากลับ ท่ากรรเชียงนะ โชคดีตอนที่สมัยเด็กๆได้แบบเรียนว่ายน้ำตั้งแต่ป.3 ไง หลังจากว่ายรอบแรกแล้วก็คือห่างหายกันจากการว่ายน้ำไปนานมากก็เลยต้องมาแช่บ่อน้ำอุ่นหน่อย บ่อนี้มันจะไม่ค่อยร้อนมากนะ มันจะมี3บ่อ มีบ่อ โคตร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 ร้อน เอาไข่ต้มมาต้มก็น่าจะสุกอะไรเงี้ย แล้วก็บ่อเย็นจัด อันนี้จะเป็นบ่อน้ำอุ่น จริงๆบ่อตรงเนี้ยที่ต่ายมาแช่ มันจะมีแบบ กดแล้วมันจะนวดตัวได้แต่วันนี้รู้สึกว่าที่นวดมันกดไปตั้งหลายรอบแล้วมันน่าจะเจ๊งไง กดแล้วไม่ติดนะ แล้วก็นอนนั่งเหมือนหมดอาลัยตายอยากเหมือน วิญญาณจะใกล้ออกจากร่างเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้ พิงตัวแบบสบายๆนะ ไม่มีอะไรทำก็หมุนตีคงตีขาเล่นดูเวลา จะไม่ค่อยแช่นานอ่ะ แช่แบบ5นาทีก็ขึ้นแล้ว ถ้าแช่นานกว่านี้แล้วเวลาลุกแล้วมันจะหน้ามืดไง ขนาดแช่แค่5นาทีเวลาลุกขึ้นนี่ก็รู้สึกว่าเริ่มหน้ามืดแล้ว ออกกำลังกายนั่นนู่นนี่นวดนงนวดหน้าอะไรก็ว่าไปนะ แต่ปกติอ่ะ จะแบบว่าว่ายน้ำประมาณ 9-10 รอบแล้วถึงจะมาแช่ตัวไง แล้วก็แช่น้ำเย็นแล้วก็ขึ้นเลย แต่วันนี้ก็แบบสลับอ่ะ เพราะแบบ ตรงนี้มันนวดไม่ได้เลย มันเลยก็ต้องลงไปนวดที่ริมขอบสระนะ เพราะว่าเวลาอยู่บ้านเราไม่มีอ่างกุชชี่ไง จะชอบมาแช่ที่นี่มากเลยแบบโอ้โห ไพรเวทสุดๆ คนไม่ค่อยจะมาไหว้กันนะ ค่าคอร์สที่นี่ราคาแพงมากเลย ถ้าแบบจะเข้ามาไหว้เป็นรายครั้งก็ตกครั้งละประมาณ 200-300 บาทต่อครั้งนะ ที่จะเข้ามาไหว้สระเกลือที่เนี่ย ส่วนคอร์สรายปีถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเป็นสมาชิกที่นี่เลย ก็เริ่มต้นประมาณ 19,500 บาทนะ ต่อ1ปีนะ พอเราต่อปีที่2เขาก็จะลดราคาให้เรื่อยๆ อย่างอาม่าต่ายก็ ทำสมาชิกที่นี่มานานละ เขาเล่นมาประมาณแบบเกิน10ปีแล้วอะ ก็ตกปีละ 15,000 อย่างเงี้ย แต่ของเราเป็นสมาชิกใหม่ไง มันก็จะแพงหน่อยอีก500 20,000 อย่างงี้ แช่น้ำอุ่น5นาทีแล้วก็มาแช่น้ำเย็นไม่เกิน15วินะ นับไปเลย1-15แล้วก็ขึ้น แช่นานก็ไม่ใช่จะดีเหมือนกัน อย่าไปแช่อะไรนานๆ เพราะว่าเราก็ ทำอะไรที่มันนานเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรผิดปกติต่อร่างกายนะ ค่อนข้างจะแห้งๆบอบบางแค่ลมพัดก็ปลิวแล้วอะไรอย่างงี้ เสียดายตรงนู้นมันไม่มีที่นวดนะ ก็เลยต้องมานั่งนวดตรงนี้นะ ก็นวดเท้านวดน่อง นวด ขาหน้าแข้งนวดหลัง นวด สะโพกนวดก้นนะ มันก็นวดได้ทั้งตัวเลย ก็สบายดี ว่ายไปกลับประมาณ4รอบก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว เพราะว่าห่างหายจากการว่ายน้ำไปนานไง แล้วก็มานวดนวดนวดอะไรนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ไปว่ายอีกประมาณ ไปกลับอะ3รอบ สรุปวันนี้ก็ว่ายประมาณ 6-7 รอบนะ ถ้ามาว่ายทุกวันทุกวันมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะปกติเมื่อก่อนก็ จากที่ต่ายเคยมาว่ายแรกๆอะ2รอบก็คือหอบอะ หอบกินอะ พอหลังๆว่าเฮ้ยว่าย9รอบ10รอบไม่เหนื่อยเลยมาว่ายทุกวันอะไรเงี้ย แต่ช่วงเป็นประจำเดือนก็จะเว้นไปประมาณ6วัน เนี่ยคิดว่าจะ ว่ายน้ำสลับกับปั่นจักรยานนะ คือว่ายน้ำอาม่าจ่ายค่าคอร์สให้ฟรีไง ก็ต้องมาว่ายบ่อยๆหน่อยใช้ให้คุ้มหน่อย แต่ถ้าช่วงไหนแบบพอเมนหมดประมาณวันที่4อย่างเงี้ย ก็จะไปปั่นจักรยานละ คนเราอายุมากขึ้นนะท่านผู้ชม การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ เพราะแบบตอนนี้ต่ายก็30กว่าแล้วใช่ป่ะอายุอะ ถ้าเราเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่อายุยังไม่มาก ถ้ายิ่งแบบอายุน้อยๆนะ 20 ต้นๆนะออกไปเลย ออกไปเรื่อยๆ ออกทุกวัน ออกวันหนึ่งอะเต็มที่แบบ ถ้าเราเล่น cardio ที่ห้องที่บ้านเงี้ยก็ไม่เกิน 40 นาทีต่อวันนะ ร่างกายคนเราออกกำลังกายเต็มที่ต่อวันนะไม่เกินชั่วโมง 30 นาทีอะคือกำลังดี แต่ส่วนใหญ่ต่ายเต็มที่ก็แบบ 40 นาที ก็ถือว่านานละ ไม่ได้ออกอะไรเยอะแยะขนาดนั้น แค่นี้ก็ถือว่าแบบว่า พอเวลาเรานอนตอนกลางคืนเราก็หลับสนิทแล้วไง พอเริ่มอายุเยอะแล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายทุกวันเวลานอนมันจะมีปัญหาเรื่องนอนแบบนอนหลับไม่สนิท นอนหลับไม่ค่อยลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ เราลองนึกสภาพถ้าเราออกไป ออกกำลังกายตั้งแต่ตอนเนี้ย พอเราอายุ 60-70 นะ เราก็คงแบบไม่ต้องมานั่งใช้วีลแชร์หรือเข่ามีปัญหาอะไรเงี้ยนะ เราก็เดินป๋อเดินสบายเลย นี่อาม่าก็อายุ 94 แล้วนะ ปีนี้จะ 95 แล้วอาม่าแข็งแรงมากเลย อาม่ามาว่ายน้ำทุกวันเลย 10 กว่าปีเนี่ย ไม่มีวันไหนที่แบบว่าไม่ว่ายเลย อาม่าก็จะเดินในน้ำนะท่านผู้ชม แล้วก็มีออกกำลังกาย ท่าบริหารนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ย พอต่ายมาก็ได้ ออกกำลังกายด้วยไง แล้วก็เดินเดินเดินดูอาม่าในสระบ้างเงี้ย แล้วก็ช่วยพยุงตอนอาม่าขึ้นจากสระ นี่อย่างจากนวดพักอะไรเสร็จแล้วรู้สึกว่า คือมาถ่ายคลิปแล้วเราต้องแบบได้โหมดแบบ เราต้องอยู่ในสระคนเดียวอะไรเงี้ย มันจะได้มุมภาพแบบแจ่มๆหน่อยนะ สระที่นี่ไม่ลึกนะท่านผู้ชมขนาดต่ายยืนเฉยๆมันระดับสูงประมาณหน้าอกอะไม่ต้องกลัวว่าจะจมน้ำอะไรเงี้ย เป็นสระเกลือด้วย แล้วก็เป็นสระที่อยู่ในร่มด้วยไม่โดนแดดโดนความร้อนอะไรเงี้ย สระเกลือมันดีตรงที่แบบว่าเวลาเราว่ายอะคลอรีนมันจะไม่กัดผิวเราไง เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะทำคอนเทนต์แนวไหนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย คลิปมันยังไม่จบง่ายๆเพียงเท่านี้นะก็ทะเลถลายไปอีกสัก 2-3 นาทีข้างหน้าแล้วกัน แบบเอ้ยแช่ตรงแช่ตัวนวดลงนวดหลังโง่วิวข้างหลังแบบห่อ ต่ายก็ไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรโป๊ๆมากนะแต่งอย่างเงี้ยแหละดูเรียบร้อยดี อาม่าก็ขึ้นจากสระละ อันนี้เขาก็จะมีกฎระเบียบนะห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนู่น ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องแต่งตัวนะแล้วก็ห้องอาบน้ำ อาบน้ำแป๊ะหนึ่ง พามาดูบรรยากาศห้องอาบน้ำเป็นยังไงอะ เขาก็มีที่โค้งที่แขวนนะฝักบัวก็มีแบบ2แบบ มีสบู่กับแชมพูให้แต่ไม่เคยใช้เลย อาบเสร็จแล้วเขาก็มีไดร์เป่าผมนะกระดาษทิชชู่ cotton bud ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บล็อกเกอร์นะ เก็บของอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของฟิตเนสต่ายก็ไม่ได้สมัครสมาชิกฟิตเนสนะ สมัครแต่ว่ายน้ำอย่างเดียวนะ ผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์ อุปถัมภ์ให้อะไรอย่างงี้ก็เลยได้มาว่ายน้ำแบบฟรีๆไง เขาก็มีกิจกรรมอะไรให้เล่นเยอะนะตรงโซนฟิตเนสตรงเนี้ยต่อยมวยก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น3นะออกจากลิฟต์มาก็จะเจอโคมไฟแบบอลังการเลิศหรู แล้วก็จะมีเนี่ยที่สแกน มีไข้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสแกน ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้ฆ่าเชื้อนะพ่น พอดีอาม่าออกมาแล้วเดี๋ยวต้องแบบ รีบลงบันไดไปเอารถตู้มารับตรงหน้าลิฟต์มา ชั้น2ของที่นี่มันชื่อว่าอะไรวะสปาจิตตาวัน เวลเนสนะเขาก็มีนวดแผนโบราณด้วยมีอาหารขายด้วยนะชั้น2แล้วก็มี ร้านตัดผมด้วยแต่ร้านตัดผมช่างเขาบอกว่าต้องโทรมาจองคิวล่วงหน้านะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถที่จะไปเอารถตู้มารับนะ ไม่ค่อยอยากจะเอาเข้ามาจอดข้างในเดี๋ยวแม่งตำเสาอีก จอดข้างนอกแบบปลอดภัยไง รถตู้อะมันจอดยากตอนแบบตูดมันยาวไง แล้วมองไม่ค่อยเห็นไง จิตราวรรณ เวลเนสสปานี่จะอยู่ก่อนถึงสี่แยกเทพารักษ์นะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาไม่ถึง 30 เมตรลงสะพานข้างหน้าเนี่ยก็ถึงสปาแห่งนี้ละ มีแบบครบวงจรเลย ราคาโหดใช้ได้อยู่
ไปเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ได้
พูดง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่าเงินเดือน 2-3 หมื่นแล้วมาสมัครที่นี่คงไม่อะแต่ถ้าแบบโหเงินเดือนเป็นแสนก็ไม่แน่
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ